การถอดรหัสพันธุกรรมมนุษย์เป็นความก้าวหน้าของเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่นำไปสู่การวินิจฉัยป้องกันและรักษาโรคได้ เพราะเกือบจะทุกโรคมีความเกี่ยวข้องกับพันธุกรรม โดยเฉพาะโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมอย่างทาลัสซีเมีย มะเร็ง โรคหัวใจ และฮีโมฟิเลีย ซึ่งแพทย์สามารถพยากรณ์การเกิดโรคได้ก่อนเกิดโรคจริงๆ
คนทุกคน ไม่มีคนไหนพันธุกรรมปกติอยู่แล้วนะครับทุกคนจะต้องมีพันธุกรรมผิดปกติแอบซ่อนอยู่ในร่างกายเพียงแต่คนไหนเนี่ยที่ความเสี่ยงมากความเสี่ยงน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นแรกก็คือการดูประวัติการตรวจร่างกายนะครับว่ามีประวัติพันธุกรรมผิดปกติอะไรในบ้านบ้างเช่นประวัติ มีมะเร็งลำไส้ใหญ่ในบ้านนะครับหมอก็จะวาดแผนภูมินะครับแล้วก็ไล่ไปดูว่าคนคนนี้ที่มาตรวจกับเราเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเป็นเหมือนพ่อเหมือนแม่ปู่ย่าตายายหรือเปล่าวิธีการตรวจก็มีหลายแบบอันดับแรกคือการใช้เลือดซึ่งจากเลือดเนี่ยนอกจาก ดี เอ็น เอ แล้วเนี่ยเราสามารถตรวจโครโมโซมได้ว่าเรามีกี่แท่งมีกี่คู่ ถ้าไม่ใช่เลือดอันอื่นที่ทำได้คือการใช้น้ำลายหรือเซลล์เยื่อบุกระพุ้งแก้มตรวจผลออกมาเช่น ดี เอ็น เอ หรือโครโมโซมผิดปกติบอกเขาว่าคนนี้เป็นโรคพันธุกรรมโดยแท้จริงเนี่ยเราต้องทำนายพยากรณ์โรคก่อนว่าตั้งแต่วันนี้จนถึงกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิตเนี่ยเขาจะเกิดอะไรได้บ้างซึ่งตรงนี้พันธุกรรมให้ข้อมูลเราได้เช่นอายุ สี่สิบ อาจจะเกิดหัวใจวายอายุ ห้าสิบ อาจจะเกิดกล้ามเนื้ออ่อนแรงอายุ หกสิบ หายใจไม่ออกแล้วก็เสียชีวิตไปถ้าเรารู้ล่วงหน้าทั้งหมดเนี่ยเราวางแผนการรักษาพวกนี้ได้การตรวจพันธุกรรมจึงเป็นการป้องกันโรคแนวใหม่ถ้ารู้ล่วงหน้าว่า นาฬิกาชีวิตเราเนี่ยเรามีความเสี่ยงที่จะเกิดมะเร็งขึ้นในอนาคตเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนชีวิตปรับอาหารที่ถูกต้องรับประทานอาหารที่ดีๆนะครับเช็คสุขภาพตามกำหนดแล้วเราจะปลอดจากโรคทั้งหมด
นอกจากนี้การถอดรหัสพันธุกรรมมนุษย์ยังสามารถนำไปใช้ในการตรวจหายีนแพ้ยาเพื่อคัดกรองผู้ป่วยที่มีโอกาสแพ้ยาก่อนทำการรักษาช่วยให้การรักษามีประสิทธิภาพลดอัตราการเสียชีวิตและยังลดภาระค่าใช้จ่ายในการรักษาที่เกิดจากการแพ้ยาด้วย
ข้อมูลทางด้านพันธุศาสตร์เราเนี่ยพัฒนาไปไกลมากเราเริ่มรู้แล้วว่าพันธุกรรมแบบไหนคนที่มีแบบนี้เนี่ยเมื่อรับประทานยาตัวหนึ่งเช่นยากันชักนะครับหรือว่ายาฆ่าเชื้อบางตัวที่ทานปุ๊บหรือฉีดยาปุ๊บคนไข้เกิดหูหนวกหรือไตวายซึ่งถ้าเรารู้แต่แรกว่าเรามีความเสี่ยงตรงนี้เราก็จะหลีกเลี่ยงยานี้ไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นก่อนเข้าหาหมอทุกครั้งก็จะสามารถที่จะหลบเลี่ยงภาวะแทรกซ้อนอย่างรุนแรงได้